สวัสดีครับวันนี้ได้มาพบกับตัว
Wow!
BYD SEAL นะครับที่เข้ามาทำการติดกล่อง Android Box นะครับ xPlay6 นะครับ RAM 8 ROM 128 นะครับเป็นกล่อง Android ที่สามารถที่จะทำให้หน้าจอที่มี Apple CarPlay นะครับสามารถเล่น YouTube Netflix JOOX Spotify TV ดิจิตอลนะครับได้หมดทุกอย่างนะครับนี่นะฮะสำหรับกล่อง Android Box ตัวนี้นะครับเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะครับที่ทำให้รถของท่านที่ไม่ต้องถอดหน้าจอก็สามารถเปลี่ยนเป็นหน้าจอทัชสกรีนเล่น YouTube ได้นะครับอย่าลืมนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับที่มีหน้าจอแล้วมี Apple CarPlay นะครับก็สามารถทักทายเข้าไปได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราวันนี้นะครับต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับร้านถาวรออโต้ชอปนะครับวันนี้เราอยู่กับรถ BYD SEAL นะครับได้ทำการเข้ามาติดตั้งกล่อง Android Box นะครับเป็นยี่ห้อมิชิก้านะครับ xPlay6 นะครับสเปคของตัวเครื่องนี้นะครับก็เป็น RAM 8 ROM 128 นะครับเป็น Android Version 13 เลยนะครับที่ให้ความลื่นไหลและก็ทันสมัยด้วยนะครับ เพียงเสียบผ่านช่อง USB ด้านล่างนะครับก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปต่างๆนะครับ Google Map YouTube นะครับ Spotify ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับเรามาลอง test เป็น YouTube นะครับ ให้ภาพใหญ่คมชัดมากๆนะครับ เพียงเสียบสายเท่านั้นเองนะครับก็ใช้งานได้เลยนะครับ control พวงมาลัยนะครับใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับทุกอย่างของรถปกติหมดเลยนะครับโอเค ลูกค้าท่านไหนที่มีรถ BYD นะครับสนใจสามารถติดต่อได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับวันนี้สวัสดีครับ